ไม่เอาปูม้า
ทะเล
เดี๋ยวส่งมา
วันนี้หอยสวย
ใช่ค่ะเลยประจวบเอามะนาวค่ะเอามะนาวเอาประจวบ
วันนี้หอยแดงดีนะฮะ
หอยตัวใหญ่ตรงเนี้ยบอกแล้วเป็นบางวัน สามจ้าบ้านไหนเอ่ย สาม หอยนางรมหนึ่งไม่ปลาร้านะ เผ็ดไหม ได้ค่ะ
หอยนางรมไม่ล้า
ปูม้ามีจ้ะ มาจากพี่จ้า ขี้มอนขี้มอนขี้มอน ได้ไหมเอารสชาติอะไรเพิ่มบอกได้เลยนะจ๊ะ ทิ้งด้านล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไข่แดงเค็มปูม้า
ครับ
ไข่แดงเค็มปูม้าหอยแครงนางรมเอา200
4,500
ไม่ปลาร้าได้ กลางนะคะ
อ๋อเลื่อนเองอะไรเองหมดเลยเหรอ
ครับ
โอ้ไม่แพงเนาะยี่ห้ออะไรอะ
มันก็ดีอะ อะไรอะ
อีกสองสถานีถึงเส้นชัย
ออสโม ออสโม
ซื้อที่ไหน
ที่ห้างมีครับ
อ๋อ
ตามห้างมี
อ๋อในห้างใช่ปะ
ไม้กันสั่น
อ๋อมีอัดมีอะไรอยู่ในตัวเราเสียบอ๋อเราแค่เสียบไงนั่นใช่ปะ
ครับ
เสียบไอ้
อ่ะลองชิมดูก่อนนะ
เนี่ยเนี่ยเหรอ
ได้
ทุกยี่ห้ออะไรก็ใส่ได้ใช่ปะ
ได้
ไม่ได้เลยไอเคี่ยวไอโฟนก็พอ
ทิ้งด้านล่างเลยจ้ะ
ไม่
ได้แล้วเนาะ
เคี่ยวนะ
เกี่ยวนี้ไม่ได้ใช้ตัวจับเฉยไม่ได้เสียบเข้าไป
อ๋อ
ครับ
เย็ดอยู่
อืม
แล้วมันอัดได้ไงไม่รู้นะ
ก็กดที่เครื่องได้เลยกดที่ของเราปกติแหละ
อ๋อ ไอ้นี่แค่จับเคลื่อนไหวอย่าง
สวัสดีค่ะ
มันมีสองแบบคือ
เดียว
control กับตัวนี้ก็ได้ control กับโทรศัพท์ก็ได้ ถ้าเกิดจะ control ด้วยตัวนี้ก็ต้องเชื่อมเข้ามา
อ๋อบลูทูธใช่ป่ะอ๋อ
ได้ใช่ ปูม้าหอยแครง หอยแครงมีอีกไหมเนี่ย
นี่ค่ะ
โอเค
เอาแมวกุ้ง
นี่คนละรุ่นกันนะ
ครับ
ปูม้าปูม้าไปแล้วหอยแครงไปแล้วนางรม
เขาเรียกอะไร
ไม้กันสั่น
ฮะ
ไม้กันสั่น
อ๋อ
ไม้กัน ไม้กันศาสตร์
ไม้กันสาด
โหหมุนเองด้วยนะดีนะ
บังคับก็ได้บังคับมันขึ้นลงเนี้ย
อืมเออต้องไปซื้อเล่นตั้งอันแล้ว
ครับ
ซื้อห้างไหนอะ
สี่จ้ะ
มีเยอะแยะครับร้านโทรศัพท์ร้านกล้องอ่ะ
อ๋อแล้วพวกไอ้คาเมล่าพวกนี้นะ
อ่าครับใช่
ไข่แดงหมูยอกุ้งสดปลาร้าได้เผ็ดไหมจ๊ะ เผ็ดกลางนะคะเผ็ดกลาง
เผ็ดกลางเผ็ดกลางวันนี้แสงกำลังสวยนะพระอาทิตย์กำลังตกดินนะ
สวยมาก ตั้งโปรแกรมอะไรอะ
<laughs> เอาไปที่กล้องครับเป็นที่กล้อง
นี่รุ่นไหน
สวัสดีค่ะ
โน้ตครับ ประกบเขาหน้าตาดี
ของเราก็ใช้โน้ต9ไม่เห็นสวยอย่างนี้เลย
อ่ะพี่จ๋า
<laughs> ก็มีคนบ่นอยู่ ต้องกลับไปใช้โน้ต8
จริงเหรอ
ขอบคุณนะคะพี่คะขอบคุณนะค
อ๋อนี่โน้ต8เหรอ
ครับ
ะ
ดีกว่าโน้ต9อีกเหรอ
ภาพชัด
เออนี่ภาพสวยโอ้ตาย เราใช้โน้ต9ไม่มีประโยชน์ทำอะไรไม่ได้
อันนี้ iPhone นะ
นี่ไอโฟนโน้ตอยู่ในรถ
นี่ iPhone iPhone
ใช้สองเครื่อง
ใจเย็นหมู
อ๋อนี่โน้ต8เหรอ
ป้ากบยำสามแซ่บทางไปหนองเสือนะบางคนยังไม่รู้นะว่าร้านอยู่ตรงไหนนะฮะอยู่ตรงแยกประจวบนะ
เข้า Google Map เลย
เข้า Google Map
ใช่ search แล้วก็ขึ้นเลย
search ว่า
ร้านป้ากบยำร้านป้ากบก็ขึ้นเลย
ยำรับป้ากบนะ ทางไปหนองเสือนะฮะ
ห้าจ้ะ ใส่ไปเลยเนาะ หอยแครงไข่เค็มไข่แดงเค็มใช่ไหมคะ หรือไข่เค็มธรรมดาอ๋อหอยแครงไข่เค็มไส้กรอกโคตรม่วงไม่ปลาร้าเผ็ดน้อย ก็100 100เนาะ
น้ำยำฉ่ำโมง
ทำไมอ่ะแล้วเป็นไรอ่ะ แล้วเป็นไร
เรื่องกดติดตามป้ากบ Channel ด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ
<laughs> ป้ากบ Channel ฮะหาค่าน้ำมัน <laughs> หาค่าน้ำมันรถนะฮะ
อ่ะพี่ชิมก่อน
ช่องป้ากบ Channel ฮะถ่ายตัวเองนะ
จ้ะ
เป็นถ่ายไลฟ์สดนะฮะ
ได้ไหมโอเคนะ ไข่เค็มไส้กรอก
เอ๊ถ่ายทีไรติดแต่เด็กคนนั้นทุกทีเลยเนี่ยเป็นอะไรไงเนี่ย เอาไปไว้หลังร้านหน่อยดิ <laughs> มีแฟนคลับมาถามบอกว่าเอ้าเห็นแต่เด็กคนนั้นตลอด <laughs> หลานประกบนะหลานประกบ เป็นน้องเป็นลูกของ พี่เลยนะ
ใส่ข้าวโพดมุ่งเลยใช่ไหมคะ ใส่ผักทุกอย่างได้นะจ๊ะ
เป็นลูกชายของเขานะครับ มีใครอยู่ในรถอ่ะ เขาไม่กินเหรอ โอ้ อันนี้คือ ใส่จานเหรอ
ใส่ถุงกับพี่เขาใส่ไปเลย
ใส่ถุงผสมไปเลย
ไข่เค็มประกอบข้าวโพดไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยเหมือนกัน ชิมอีกรอบนะ ใครนะไข่เค็มสองใบ
ยำไข่เค็ม เป็นที่เท่าไหร่ประกบ
ฮะ
ยำไข่เค็มเท่าไหร่
ไข่เค็มถ้ายำไข่เค็ม50 บาท
50 บาท
เอาใส่ผักเลยแล้ว ข้าวโพดอย่างเดียวนะ มูได้ปะ แต่ประกอบหนูแยกให้นะถ้าใส่ไปเลยมันจะฟีบมันจะเหี่ยว หอมไข่เค็มอ่ะ
ประกอบด้วย
หกบ้านไหนเอ่ย หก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  ใส่อ่ะขอพี่ก่อนนะ ขอพี่ก่อนเดี๋ยวเขามาเอา
เอาหมดทุกอย่างไม่เอาพวก ทุกอย่างเดียวอาหารทะเลหมด
ยำทะเล
ทะเลหมดไม่เอา
ไม่เอาไข่
ฝั่งนู้นอ่ะ
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาของสุก
ใช่
โอเคปลาร้าได้
ล้าเลยแซ่บๆเลยอ่ะ
โอเคค่ะ เผ็ดได้ไหมเผ็ด
ไข่เค็มด้วยนะแซ่บๆไปเลย
แซ่บเลยนะ
งวดที่แล้วเปรี้ยวน้อยหน่อยเปรี้ยวเยอะอีกนิดนึง
ได้ค่ะ
เนี่ยไปกินชุมพรนะเนี่ย
ครับ
ขาประจำก็ดูใน
<coughs>
YouTube
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ดูช่องไหนครับอาจารย์โทษครับ
ติดใจ ติดใจต้องกบเท่านั้นวันนั้นมาซื้อคนอื่นไปไม่ถูกใจ รู้เลยว่าไม่ใช่ของกบ
เหรอ
เออ
เขาซื้อฝากใครเขาเนี่ย
น้องสาว
น้องสาว น้องสาวชุมพรเนาะ
ต้องของกบเท่านั้นเขาบอก
ต้นค่ะ
ต้องของประกอบเท่านั้น
เขาดูทุกวันดู YouTube ทุกวัน
อ๋อ
สวยทุกวันแล้ว ล้าด้วยนะ
ดูช่องประกบ Channel แน่เลย
โอ้ย โอ้ยเผ็ดอ่ะ อืม
สุดยอดสุดยอดเหรอโอ้โหแน่นอนแน่นอนแน่นอน
โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ เผ็ดอ่ะโอ้ย โอ้ย
เผ็ดเกินนะสิจ้า
โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
แซ่บแซ่บดัก
ใส่เผ็ดเกินแล้วมั้ง
มันต้องเผ็ดไง
แต่ตัวเมียตัวเมียใส่เยอะ
ตรงนี้นะ
ติดใจกบจริงๆ
อืม
ไข่แดงไข่แดง
วันนั้นเราขี้เกียจมาไปซื้อเล็กให้ไม่ถูกใจ
อืม <laughs>
รู้เลยว่าเขารู้เลยไม่ใช่เจ้ากบ เขามองออกกันนะคน
ใช่ถ้าคนกินประจำเหรอ
ใช่
สีไข่ มันแดงอะไรขนาดนี้นะ มันแดงอะไรขนาดนี้นะ ฮ่าเฮ้อมาเลย หอยสองตัว
ไข่แดงด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
หอยแช่โซดาใช่ปะ
สวัสดีค่ะนี่ก็ไข่ หนูล้างมาแล้วแหละแต่ว่ามาเอามาล้างอีกทีหนึ่งไงก่อนยำ
ใช่
กุ้งสุกอ่ะปะ
เอาจะเอาหมดเลย เอาจนถึงหอยเนี่ย
ได้จ้า
เอาหมดเลย
ตัวใหญ่ตรงนี้
สวยดีนะสดอยู่ด้วย
หนูชอบเรื่องอะไรที่มันใหญ่ๆ
ใช่ไม่ที่อื่นไม่สดไงนี่สด สดมาตรฐาน
ปูแบบว่า ก็ยังใหญ่เหมือนเดิม สี
โหน่ากินมาก ถึงได้ติดใจไงว่าอร่อย
<laughs> สี ที่โตมันแดงดีนะ
แดงแดง
ยอดเลย
เฮ้ยขนลุก
<laughs>
เก็บไปแล้ว อันนี้ 200 220อันนี้
เท่าไหร่ลูก
220จ้าให้ประกอบพี่ถุงหนึ่ง
โอเค
ให้ประกอบให้ถุงหนึ่ง
จ้ะจ้ะจ้ะขอบคุณมาก
กุ้งสดล้าได้เผ็ดกลาง
กุ้งสดร้านได้เผ็ดกลาง
เพิ่มข้าวโพดหน่อยได้ไหมลูก
ได้จ้า
มะม่วงเยอะเกิน ลืมบอกขอโทษที
ได้ไม่เป็นไรค่ะ
โทษเยอะน้องน้อยลูก
จะใส่ไข่แดงให้ต่างหากลืมไข่แดง
อ้าวจริงเหรอ
จะใส่ถุงเล็กต่างหากแกงถุงเล็กมา
จ้าจ้าขอบคุณมาก
หนูนึกได้เนี่ยว่า
กลับไปงานนี้เป็นชุดอีก
กระถุงพลาสติก
สองกบที่สดจริงๆนะยอมรับเขาเลย
ฮะ
ครับ
สดของกบสด หยุดวันอะไรบ้างนะลืมแล้วเนี่ย
อยู่วันพุธ
วันพุธกับวันหวยออก
เราแค่หยุดวันจันทร์เมื่อกี้ลุ้นใหญ่
หยุดทุกวันพุธค่ะ
หรือว่าวันอาทิตย์ไหมหยุดไม่แน่ใจเสี่ยงมาไม่เป็นไร
วันพุธกับวันหวยออก
อืม
มีคนบอกประกบขายหวยแน่เลยไม่ใช่ครับ แม่ครับ
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
<laughs> โอ้เมื่องวดที่แล้วซื้อ823พันคูณพัน โอ้โหออก824
อีกนิดนึงหน้าถูก <laughs> หน้าถูกช่วยหนูอ่ะ
ถามจริง ถ้าถูกก็ของประกบนี่แน่นอนปิดเลยวันนั้นนะ
เหมาเลยนะ
เหมาเลย
เดี๋ยวผมมากินด้วย
วันเท่าไหร่เนี่ย
ครับมันแล้วแต่ลองว่าหนูซื้อของ
ไม่ถ้าถูกผมจะได้ปิด
เหมามาเลย 40,000
<laughs> ถูก
งวดที่แล้วนี่ซื้อ823พันคูณพัน
แจงลงไปเลยคืนหนูนิดนึงแจงลงไปเลยคืนหนูนิดที่ใส่ถุงเลยนะ
ได้มาเอง ซื้อเต่าแถมให้300พันแถม300คิดดูที่ถูกเท่าไหร่1,300คูณ1,300อ่ะ
น่าจะดันแต้มเดียวเนี่ยโหให้มันห่างๆก็ดีกว่า
มุมเลย
โอ้ยเสียดาย
กะเหมาเจ๊กบแจกเลยแหละ
โอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> สาธุขอให้เฮงๆทุกค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่ยำอะไรครับ
รวมเลย
รวมเลย
รวมเลยรวมเลยรวมเลย
ยำรวมเลย ตัวเมียหมดแล้ว
มันมีมาน้อยวันนี้มันมีแต่ไม่สดหนูก็เลยไม่อยากเอามาพี่โจ มันมีเยอะแต่มันไม่สดหนูก็มันตายข้ามวันอย่างนี้หนูก็ไม่อยากเอาอ่ะ
รวมเลยรวมเลยแต่ประกบทำปูเก่งนะผมสังเกตดูนะ
ฮะ
ว่าประกบทำปูเก่งนะ ตัดปากตัด ฟองน้ำตัดฟองข้างล่างข้างบน เหลือแต่เนื้อนะครับ
นั่งก็ได้นะนั่งได้นะจ๊ะ
โอ้โหอุตส่าห์กว่าจะได้มานะแย่
<laughs> มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากไอ้หาดใหญ่เลยเนี่ย
อุ้ยมัน
แต่เป็นโคราชลีค่ะ
อ๋อ ไกลมากเลยนะคะ
เรายำเจแอนไปกินยังยำเจแอนไปกินยังอะ
กว่าจะได้มา
ยำเจแอน
ยำเจ๊แอน
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ไหนพี่โจ
ท่าเคียนท่าเคียน
ท่าเคียน
ท่าเคียนอ่า
หาดใหญ่เหรอ ยังไม่เคยไป
เอา
วันนี้ขายดีไหมครับ
โอ้โหแจ้ไม่ต้องบอกไลฟ์สด
ได้
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ทุกวันค่ะ
ใช่ป่ะ
นี่แหละยำป้ากบ
ขอบคุณค่ะ
เอาเลยยำ พี่กินอะไรวะ
ยำข้าวโพดก็มี
แจงข้อไข่แดงด้วยป่ะ
ไม่เอาไม่เอา
วันนี้พี่ดามิก็มานะคะพี่ดามิพี่โจก็มานะคะ
เอายำ
เมื่อวานไปกินอะไรมาก็แซ่บมากๆ
เอาลงไลน์ไปเลยค่ะคุณมะนาวซิ่งแมนโรงเรียนป้ากบ
จาน
ยำรวมทะเลครับ เยอะมาก ขอบคุณที่ติดตามชมว่าSunitJo Travel Channel ครับร้าน
ตรงนี้เขาเรียกแยกอะไร
ป้ากบยำสามแซ่บนะฮะ
แยกหนองเสือแยกหนองเสือ
จากชิมฝีมือป้ากบก็มาได้นะฮะที่นี่ครับ
แต่มันเปิดแผนที่มันก็ขึ้นนะ
ทุกวันนะหยุดวันพุธนะฮะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ปูม้ากุ้งหอยแครงไม่ล้าเผ็ดน้อย